ครับยินดีต้อนรับสู่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่นครราชสีมานะครับบุ่งตาหลัวครับที่ค่ายสุรนารีครับเดี๋ยวติดตามเข้าไปข้างในเลยครับ
สอง มีเหตุมีผลใช่ไหมครับ จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องจากการกระทำนั้นๆ สาม น้องๆไปด้วยนะครับไปได้รับการฝึกมา ทำในขาดความสามารถนักเรียน
เป็นยังไงบ้างครับ ประชาชนชาวไทยทั้งหลายจะได้เห็น ภารกิจของพระองค์ท่านนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่บุ่งตาหลัว ในค่ายสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นการจำลองนะครับ สถานการณ์สถานที่นะครับ บ้านประชาชนที่พระองค์ท่านรักนะครับ แล้วก็พระองค์ท่าน พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ ให้เกษตรกรหรือว่าประชาชนชาวไทยทุกคน อยู่ด้วยความสุขความพอเพียงและความอยู่รอดนะครับงั้นเราไปชมข้างในกันต่อได้เลยนะครับ
สมบูรณ์จากคือหนึ่งครับโครงการ โครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าผ้าไหมที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ภาคอีสานนะ อยู่ที่จังหวัด สุรินทร์นะครับสุรินทร์เป็นจังหวัดที่มีผ้าไหมสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันซึ่งไหมลายจุดแล้วก็ไหมแพรวานะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนี้นะครับเป็นการทำเครื่องประดับจากปีกแมลงครับการประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้านะครับการทำงานเครื่องปั้นดินเผาที่หมู่บ้านนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วก็การทำงานของไทยนะ สำหรับ
กลีบยอผ้าแบบอีสานนะครับ ยอผ้าอีสาน
การทำเครื่องประดับจากปีกแมลงครับหายากที่ไหนก็คือการที่เอา ตอนเป็นแมลงเนี่ยไปเป็นซาก แต่ตอนเป็นซากออกจากไข่นะครับเอาไข่ไปฟักไข่ออกมา กลายเป็นตัวด้วงนะครับอยู่ในดิน6 ปี นะคะอยู่ในดิน6 ปีก็จะกินพวกซากไม้ผุซากสัตว์ตายใบไม้ดินอะไรที่อยู่ใต้พอแบบนี้นะครับ ใช้เวลา6 ปีเป็นด้วง7 ปีเป็นแมลงอยู่ในดินตอนนี้ไข่ออกนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้จะต้องให้อุณหภูมิยังไงทำไง
แล้วก็ใส่
โครงการทหารพันธุ์ดีแทนแทนแทน ดันมะนาวผู้ใหญ่
ชิมดูก่อนก็ได้
เพื่อขายมะกรูดหรือมะนาว
ถ้าเราเมาอะไรก็เมาไปเหมือนกัน
เอาจริงดิ ความมะกรูดกลายเป็นมะนาว
ตะไคร้ นะครับ การใช้เหมือนกัน ครับ ครับ เอาเราน้ำใส่เป้20 ลิตรครับ ต่อ 1 แก้วครับเอาไปใส่ได้เลย ครับ น้องๆคนไหนมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามพี่นะถามได้นะครับ อยากรู้อะไรถามได้ครับ
น้ำหมักนี่ต้องหมักเท่าไหร่อะคะ
น้ำหมักตัวไหนครับ สังเคราะห์แสงเลยครับ
ค่ะ
สังเคราะห์แสงก็คือ หมักจนจะเป็นสีเลย ครับพยายามเขย่าแล้วก็ตากแดดทุกวันนะเอาตากแดดไปเลยแล้วก็เขย่าทุกวันถ้าไม่อยากใช้มือเขย่าก็นั่นแหละ
เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีเอง
ใช่มันจะมีปฏิกิริยามีจุลินทรีย์แล้วมันจะเปลี่ยนสีเองมัน
แสน สุรนารี มีไก่ด้วยนะครับ มีไก่อยู่สระบัวด้วยนะ
ตัวเมียนะครับนี่ตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียงเหมือนตัวผู้นะครับ
คือ ศูนย์เรียนรู้นะครับกบนะครับแทน วิทยากรบอกว่าเขาจะอยู่ด้วยกันมาแว้งกันนะครับ มาแว้งนะครับได้ยินแต่ชื่อในเซเว่น บอกเขาอีก อยากแค่อม
กิโลกว่า
ตอนนี้ประมาณกี่โลฮะในประมาณ
กิโล5
กิโล5 ขีด นุนาทำอะไรถึงจะแซ่บ
ย่างทอดหรืออบโอ่งนะครับตอนนี้เขาฮิตกันคืออบโอ่งครับ
อบโอ่ง
ครับ
อบโอ่ง
หมักสมุนไพรค่ะอาจารย์แล้วก็ไปอบโอ่ง
อบโอ่ง การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ นี่นะ อันนี้พร้อมขายเรียงครับ
อันนี้
อันนั้นที่พร้อมขายนะพี่ดู พร้อมขายพร้อมขาย ตักขึ้นมาให้ดูหน่อย ขายถุงเท่าไหร่ครับ
กิโลละ20ครับ
กิโลละ20
ใช่ จะไม่มีพวกนี้ที่วัวไม่มีอะไรพวกนี้ ก็เอาไปแช่น้ำ3 วัน แล้วก็มา เปลี่ยนถ่ายให้ ไส้เดือน เป็นอาหารของไส้เดือน
อยากเห็นตัวไส้เดือน อ๋อนี่ไส้เดือนตัวน้อยบอก
ใช่ครับ
มันตัวเล็กอยู่เลยเนาะ
มันตัวเล็กอันลูกมันขึ้น
คือไส้เดือนคือมันมีทั้งตัวลูกตัวใหญ่ใช่ไหมรวมๆกัน
ใช่ครับ มันจะออกไข่แล้วมันก็จะออกเป็นตัว เล็กๆเป็นตัวแดงๆใช่
นั้นแล้วก็ร่อนเอาไส้เดือนเก็บไว้เอาดินไปขาย
ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
ที่มัน
ขี้ของอันนี้เหรอ
ใช่ครับ หลังเขาตัวเมียไปขาย
อืม หนูนานะครับหนูนา ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่า Study Center Sufficiency Economy According to His Majesty Initiative Support Center นะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับนี่มีบ้านพัก ของคุณทหารนะครับ ที่ดูแล นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างสวยงามมากเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ อุโมงค์แห่งการเรียนรู้นะครับ เป็นสวนนะครับเป็นสวน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วครับ เชิญชมนะครับ สายประกวดนะครับต้นนี้ราคาประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ 2-3 หมื่นคุณจ่าบอกว่า 2-3 หมื่นส่งประกวดนะครับส่งประกวดที่มทสนะ เชิญชมนะครับ คุณจ่าดัดนะครับ เพื่อจะส่งเข้าประกวดนะครับ ต้นนี้คุณจ่าบอกว่าราคาประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ แล้วแต่ ช่วงที่ออกดอกนะครับขอบคุณครับ
นางฟ้าอยู่กิจกรรมที่นี่ก็เริ่มจากกระบวนการแรก ๆ เลยก็คือการผลิตก้อนเชื้อ นะครับ ก้อนเชื้อหยอดเชื้อนะครับนึ่งก้อน บ่มเชื้อไปจนถึงการเปิดดอกในโรงเรือน นะครับ เรียกว่าแทบจะครบวงจรเลย ตัดอย่างเดียวก็คือการ เพาะเชื้อเห็ด
ยางพารา
อัตราส่วนก็มีขี้เลื่อยไม้ยางพารา100 กิโลกรัมนะครับ อย่างที่สองก็เป็นอาหารหลักเลยก็เป็นรำละเอียด นะครับรำละเอียด
ตามละเอียด
อย่างที่อันที่สามก็เป็นยิปซัมนะครับยิปซัมก็มีคุณสมบัติช่วยเรื่องของโครงสร้างดอกที่แข็งแรง
ยิปซัม
นะครับ มันจะมีหินภูเขาแคลเซียมมันจะสูงนะครับ ช่วยเรื่องของโครงสร้างดอกแข็งแรงแล้วเราใช้แค่ 2 กิโลกรัมนะครับ ต่อขี้เลื่อย 100 กิโลกรัม ต่อไปเป็นปูนขาวนะครับ ปูนขาวจะมีคุณสมบัติในการ ปรับค่า pH นะครับ pH ของขี้เลื่อยให้มีความเป็นกลาง นะครับ เราใช้แค่ 1 กิโลกรัม ต่อไปเป็นดีเกลือนะครับ ดีเกลือหรือแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยมันเป็นสารช่วยเร่งการเดินของเส้นใย นะครับ ใช้แค่ 200 กรัม นะครับดีเกลือมีแค่5อย่างนะครับส่วนผสมเราได้ตามอัตราส่วนก็มาผสมกัน นะครับผสมเสร็จก็รดน้ำ ให้มันมีความชื้นประมาณสัก 60% โดยการกำขี้เลื่อยดูนะครับถ้าขี้เลื่อยจับกันเป็นก้อนนะครับแสดงว่าความชื้นเหมาะสม นะครับแต่ถ้ายังไม่จับกันเป็นก้อนเนี่ยเราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆแต่อย่าให้มันแฉะมาก นะครับถ้าแฉะมากชื้นมากเนี่ยเวลาเราบรรจุใส่ถุงนะครับ น้ำมันจะขังที่ก้นถุง พอขังที่ก้นถุงเสร็จเชื้อที่จะเดินลงเนี่ยมันเดินไม่เต็มถุง นะครับเดินไม่เต็มถุงเพราะว่าข้างล่างมันมีน้ำเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นความชื้นต้องพอดี นะครับความชื้นพอดี พอเราผสมเสร็จนะครับเราก็มาใส่ก้อนแบบนี้ใส่ถุงแบบนี้อัดใส่ก้อนแบบนี้ นะครับพออัดเสร็จใส่ก้อนเสร็จนะครับรัดด้วยใส่คอขวดรัดหนังยาง ขั้นตอนที่สำคัญต่อไปก็คือการนำก้อนทั้งหมดเอาไปนึ่งก่อน เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อน
อืม
เราจะต้องฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในเนื้อไม้ให้หมด ก่อนที่จะนำเชื้อเห็ดมาหยอดใส่ก้อน นะครับเราเข้าเตานึ่งครับนึ่งประมาณ4
<laughs> ก็ฝนครับหิวข้าว <chuckles>
ข้าวได้มากกว่าไหม
อา
ก็ขอสวัสดีนักเรียนและครูทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพัน
องุ่นองุ่น องุ่น มัลเบอร์รี่ นี่ก็บ้านดิน โซลาร์เซลล์ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการมาเรียนรู้ที่ ศูนย์ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินะครับ ได้ความรู้มากมายเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับที่นี่ครับค่ายสุรนารีนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับยินดีต้อนรับนะครับมาเรียนรู้นะครับ มาเรียนรู้ด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกทิศทั่วแดนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทิศแดนก็จะนำเสนอความรู้ดีๆให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ มีกลุ่มเรียนรู้มาเยอะแยะเลยนะครับยินดีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ องุ่นองุ่น มัลเบอร์รี่ ก็บ้านดิน โซลาร์เซลล์